สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็นสินค้า โอท็อป นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะอ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะอ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะอ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้า โอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกซ์ขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะ สำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ได้ทำการยกยอดนะคะ ยกยอดโชคเก้าชั้น ไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ประมาณสิบวันแล้วอ่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เขาได้เริ่มมีการแทงหน่อมาแล้วนะคะ ที่หนึ่งหน่ออ่าตัวนี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาก็จะมีการแทงหน่อมาค่ะ ที่แทงหน่อมาไวนะคะ เนื่องจากว่าต้นพันธุ์เขาสมบูรณ์ดีนะคะ เขาก็เลย แทงหน่อมาให้ไวค่ะ วันนั้นนะคะ วันนั้นนุชได้ทำการ ยกยอดไปที่สามต้นนะคะ ก็จะมี ต้นนี้ค่ะ ที่ใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งกระถาง แล้วก็จะมีกระถางนั้นอีกนะคะ หนึ่งกระถางก็รวมทั้งหมดสามต้นค่ะ ที่นุชได้ทำการยกยอดไปนะคะ แล้วก็ ผลสรุปก็คือกระถางนี้นะคะ แทงหน่อมาก่อนเพื่อนนะคะ เนื่องด้วยแม่พันธุ์สมบูรณ์ดีค่ะ ก็เลยแทงหน่อมาให้ก่อนก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แทงหน่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือปล่อยให้เขาแทงหน่อเองตามธรรมชาตินะคะ โดยที่นุชไม่ได้ใช้น้ำยา ช่วยเลยนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งช่วยเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็ ยังไม่มีการแทงหน่อขึ้นมาเลยนะคะ กับสองกระถางนั้นค่ะ อ่าสองกระถางอันนี้เขาก็จะต้นเล็กกว่านะคะ ก็จะต้นเล็กกว่าแต่ส่วนอ่าต้นนี้เขาก็ต้นใหญ่กว่าค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ชมกันค่ะสำหรับการ ยกยอดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกต่อไปค่ะว่าเดี๋ยวพอเวลาที่เขาแทงหน่อออกมาแล้วนะคะ เขาจะสวยแค่ไหนนะคะที่หลังจากที่ได้หน่อนะคะ ได้หน่อกับได้เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ